แล้วจะเอาลงไหมน่ะ ทางนี้เหนีแล้ว ได้ป่ะน่ะ
ไม่
น่าจะมีเรือตำรวจน้ำมั้ง
เขาให้ผมไปดูหลัง ไม่อัด อันเนี้ยคือเรซิน เรซินประกอบในอันนี้นอก เป็นเรซินเคลือบกับเรซินโค้ง เนี่ย
เป็นเป็นเรือบ้านเราใช่ไหมลักษณะ
มันไม่ออก <laughs> ต้องดูนะครับ
ไปต้องรถโรงพยาบาลเปล่า
เป็นอะไรครับ
ฮะอะไรป่วย เออเรื่องป่วย
โอ้ยใช้ลง ลงเลย
ไปยาว เอาฮะไปขึ้นกับบนเรือเฮ้ยอย่าลังเรื่องของนะ โอเค
ลงครับลง
เลยไปเลย
สวย
ตัว เลย
เฮ้ยกูไม่ถึงกูไม่ถึงกูไม่ถึง ติดติดล่างติดล่าง กูไม่ถึงกูไม่ถึง
ยกยกขึ้นครับยกขึ้นอีก อีกนิดนึงครับอ่ายกขึ้นไปเลย
บอกว่ามีห้อง
เลยครับเลย
น้ำมาก่อนน้ำมาก่อนน้ำมาก่อน ไป
เลย เลยเลย
ติดแล้วเรา อ๋อติดข้างติด